ฮะ เสียงอะไรอ่ะ ฮะ มึงมายังไงเนี่ยเพื่อน มาอีกนะเนี่ย เอาล่ะ แต่ก็ไม่ต้องมาไม่ไม่มีอะไรมากนะสำหรับรุ่นนี้ก็จะ คือ ตามตรงผมไม่รู้ว่าผมพูดจะพูดอะไรจริงด้วย แต่ วันนี้ดันไปเจอ map หนึ่ง The Yard ผมจำได้ว่าเมื่อวานน่ะมันเพิ่งเพิ่ม chapter สองมาเอง วันนี้มี chapter สามแล้วฮะ โอ้โห แม่งโคตรขยันเลยฮะ ไอ้เหี้ยกูแบบ นึกว่าแบบจะ เอ๊ะวันนี้น่าจะแบบทำน่าจะสอง chapter มั้งมาวันนี้ทีมีสามเลย โอ้โห แล้วก็มีชายรูม อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าคนเขาก็เล่น น้อยอยู่นะ ไม่ค่อยมีคนเล่นแต่เราผมยังไม่เคยเล่นแน่ๆแล้ว เราจะไปคนเดียว มาเรียบร้อยแล้วฮะ ใส่หมวกคริสต์มาสตามที่เห็นกันแล้วด้วย ฉะนั้นอ่ะ Best experience with headphone นะฮะ ใส่หูฟังเพื่อคุณภาพ การประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นนะฮะ เอาตามตรงไหมผม โอ้โห ผมก็ไม่รู้หรอกนะผมจะผ่านหรือเปล่า มีผีเสื้อแสดงว่าเราต้องเก็บผีเสื้อสินะ เราลองดูเพราะว่าการที่เรานั้นได้เห็นพื้นที่ทั้งหมดเราก็จะรู้ได้ว่า เผื่อจะจำได้ไงว่าจุดนี้มันเชื่อมกับตรงไหนบ้างมีที่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออโอเคมันมันมันไอ้นี้แล้วแหละซ้ำละ เพราะว่าผมก็พอจะเห็นทุกจุดไม่ใช่ทุกจุดอะก็พอจะเห็นบ้างละ อืมอยู่ไหนเนี่ย ฉันจำได้ว่าเหมือนฉันตกมาจาก อ่าฉันเข้ามาในสิ่งก่อสร้างสิ่งหนึ่งนี่หว่า โอ้โห ฮะ เออเธอคนนั้นอ่ะ อาทาม There's a girl named Mura คนนั้นชื่อมูล่า and she like to read some book outside แล้วเธอก็ชอบอ่านหนังสือข้างนอกด้วย มีวันหนึ่ง เธอได้เจอกับ <coughs> อ่า As walking to sit out she saw a girl ในวันหนึ่งเธอก็หาที่นั่งเล่นของเธอนี่แหละ แล้วเธอก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลัง แล้วไม่ใช่กำลังสิที่เนมเขาชื่อลิซ่าแล้วที่อะไรทุกอย่างนี่แหละที่กูอ่านไม่ทัน After they become friend แล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันดังนั้นไอไอลิซ่าเนี่ยก็ให้ อ่าออฟกับเมื่อแล้วก็ แล้วไอเคียเนี่ยก็ดันสัมผัสมันแล้วเธอก็ มีความรู้สึกที่แย่มากๆแล้วก็เรียบร้อยฮะ เวนชีเมื่อเธอตื่นขึ้น เธอก็รู้ว่าหัวเธอโดนตัดออกไปแล้ว แล้วเธอก็เริ่ม become the monster แล้วเธอก็เริ่มจะกลายเป็นปีศาจขึ้นทุกวันทุกวันฮะ <coughs> ดูเหมือนเด็กคนนี้จะชอบอ่านหนังสือข้างนอก อันตรายนะทุกคน อย่าไปอ่านอ่านหนังสือข้างนอกนะ ในโลกจริงอาจจะไม่เจอปีศาจแบบนี้ แต่ว่าคนประสงค์ร้ายก็มีอยู่นะฮะ คุณอยู่ไหนเนี่ย สี่ skeleton <coughs> โอกาสที่จะรอดถ้าซ่อนอยู่ในพุ่มหญ้าคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลย เทียนไขไม่จำเป็น ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ การมาเล่นเกมอย่างเงี้ยบอกเลย เสียงแสงสีนี่คือไม่ต้องหวังฮะ ไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆ เงียบสงัดนะฮะ เหมือนผมยังทำซีรีส์หนึ่งไม่จบเลยเนาะ เป็นอะไร Aphibophobia ซึ่งยังไม่จบเลย แต่ผมก็ดันไม่ได้ทำต่อทีนะ ซึ่งถามว่าจะทำต่อไหม แต่ก็ไม่ทำ ทำ กูไปละ อยู่ไหนไม่รู้ซ่อนได้ไงอะ ตัวมันก็มองไม่เห็น ถ้าจะไม่ผิดเหมือนตรงนี้มีพุ่มไม้อยู่ โอกาสรอด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคผมไม่เห็นเธอเลยอะเอาจงเอาจริงดิ ดักงี้เลยเหรอ แล้วผมจะรู้ได้ไงเนี่ย อ่า เรามาสักอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ถ้าเราไปมุมเดิมอย่างเดียวคงไม่น่ารอด อ่า เราจำไว้ตรงนี้มีพุ่มไม้หลบได้ โอเชล เธออยู่ไหนอะ รอละ อ่า ถ้าเธอมาทางนี้กูไปทางอื่นดีกว่า เราค่อยๆไปด้วยแหละฮะ เพราะว่าผม Object อ๋อ นี่ไง เห็นเธอละ แต่ว่า แต่ว่าเขาบอกว่า Object Collect สี่ Skeleton นี่ผมก็ไม่รู้จะ collect จากไหนด้วยนะ นี่เหรอ อ๋อ มันแสดงว่าตรงนู้นก็เก็บได้ดิ แป๊บนึงนะ <coughs> เหมือนตามทางผมก็เห็นอยู่นะ แต่ผมแค่คิดว่าน่าจะเป็นฉากประกอบอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้หยิบมาด้วย โอ้ ไม่มี sound effect เลยอะ แบบเสียงเดินอะไรเงี้ย เออ นี่ไง เรามาทางนี้ดู อืม น่าจะไม่มี เอ้ย มี โอ้โห เกือบออกละ อ่าฮะ ขอบคุณครับ อืม หกแล้วฮะ ช่วงนี้น่าเบื่อเนาะ เฮ้ย นี่ไงเจออีกแล้ว โอ้ ไม่มีอะไรเลยฮะ เกมแบบนี้ เหมือนเก็บ แล้วก็เดิน เก็บแล้วก็เดินฮะ ชิวๆไป แต่ถ้าเจอผีเนี่ยไม่ชิวฮะ แต่เราก็ต้องรีบออกจากที่นี่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สปิริตตัวเองในการออกจากที่นี่ ส้นตีน โอเชล เอาไงดี ตายไหมเนี่ย โอ้ ไม่ตาย ผมก็เจอละ อ่า นี่มันสี่ทิศเลยนี่หว่า อ่ะนี่ไง skeleton อุ้ย เราต้องลองเดินหาดูฮะ ก็หวังว่าเล็กๆว่าผมจะไม่เจอมันนะ แต่ว่ามืดขนาดนี้มันเห็นเราได้ไงเนาะ ผมไม่รู้จริงๆฮะว่าฝ่ายฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นยังไง อ้าว เอิ่ม ถ้าเธอชิบหายละ เธอไม่บักละฮะ เธอตอนนี้ไม่บักแล้ว ตอนนี้เธอออกมาจากพันธนาการได้แล้วฮะ และแน่ๆ ถ้าเธอออกมาได้ก็คือกูน่าจะมีชีวิตรอดอีกไม่นาน กูวนกลับมาที่เดิม Oh no เราจะหาจากไหนอะ ไม่ใช่ เหมือนเราคอลเลกอยู่แค่กี่อันเขียนเองเนี่ย แค่สามอันเองเนาะ เออเมื่อไหร่เราจะเจอสักที โอ้โห กูวนกลับมาที่เดิมฮะ ผมคิดว่านะ ต้องเสี่ยงแล้วแหละ ผมคิดว่าถ้าเรามาหาเดี๋ยวคงไม่เจออะเอ้ย นี่ไง แล้วไงต่อ พูดง่ายงี้เลยเหรอ อ๋อ เฮ้ยฉันอยู่ไหนเนี่ย โอเค ฉันก็คิดว่าก็ควรจะสำรวจที่นี่นะ เออ ไอสิ่งที่พวกมึงไม่ควรทำ อะไรวะ โอ้ยชิบหาย กูลงมาแล้วเจอผีฮะ ให้ทำอะไรอะ ชิบหายละ แฮ่ไม่ได้แดกครับ แฮ่พลังแห่งซอก อ๋อมีมี ไม่ได้ผมทำอะไรอ่ะ มืดเกินไปแล้ว bro อ๋อ มาละ อะไรเนี่ย Grab Spirit โอ้ กูตายก่อนได้ไหม ฮะ เสียงอะไรอ่ะ ฮะ มึงมายังไงเนี่ยเพื่อน เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย ยู เมื่อกี้กูเล่นคนเดียวนะ เรามาเจอกันได้ไงอะ ฮะ อ่า เมื่อกี้มีใครพอจะบอกผมได้บ้างว่าผู้หญิงคนนั้นมันมาได้ยังไง ถึงแมปถึงเกมนี้จะดูงงๆแล้วก็น่าเบื่อไปหน่อยนะฮะ แต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผ่านมาได้ยังไงฮะ เพราะว่ากูก็อยู่คนเดียวนะ ตอนแรก แล้วอยู่ดีๆมันผ่าน เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา ตั้งแต่ได้ยินเสียงเปิดประตูฮะ โอเค แล้วคลิปนี้ก็ต้องขอกลับเพียงเท่านี้เลยนะ มีเรื่องแปลกๆอะไรแล้วก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะ คลิปนี้ดูงงๆดูน่าเบื่อมีแต่อะไรก็ไม่รู้ก็ต้องขออภัยด้วยเหมือนกันนะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีฮะ